ความสุขฟินฟินๆความอินกำลังมา AIS Calling Melody ใจดี ให้โหลดเพลงรอสาย RS ฟรี ยกค่าย
สวัสดีค่ะนุชวิลาวัลย์ อาร์สยามค่ะ
ลบข้อตีหัวแล้วเอาผัวเข้าบ้านน้องบ่ได้ยานคนมองบ่ดี เกิดมาสาเดียวให้ได้อายผู้นี้
มื้อนี้มีข่าวดีมาบอกค่ะสำหรับทุกคนนะคะ วันนี้สามารถโหลดเพลงฟรียกค่าย RS เลยนะคะ กับ AIS Calling Melody ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกี่เพลงที่ฮิต หรือว่าเพลงไหนที่มันใช่ หรือว่าเพลงไหนที่ทุกๆคนกำลังอินอยู่
จมมนต์ละเป่ามนต์สาบอเป่ามนต์ละใส่อายสาโนคาถาแม่หมอสั่งสะกดใจพี่
AIS Calling Melody ใจดีดีพี่น้องคะให้โหลดเพลงรอสาย RS ฟรียกค่าย เพียงสมัครบริการเพลงรอสาย AIS Calling Melody พิเศษสมัครวันนี้ใช้ฟรี 30 วันค่ะ ช่องทางการสมัครผ่านแอป AIS Calling Melody หรือกดดอกจัน 789 ดอกจัน 2 ตามด้วยสี่เหลี่ยมและโทรออกนะคะ ถึง 31 สิงหาคมนี้ มาโหลดกันหลายๆนะคะจมม่วนละเป่าม่วนซาบอ
จมมนต์ละเป่ามนต์สาบอเป่ามนต์ละใส่อายสาโนคาถาแม่หมอสั่งสะกดใจพี่